เนาะเอาเป็นว่าสบายดีทางประตูอาเลียเนาะทางตู้แม่ชื่ออะไรก็
เรียนเรียน
ตาเลียน อ่า
เรียนเรียน
อาเลีย อาเลียบ่ประตู
อาแรกอาแรก
อาเลียตาเลียนเนาะอ๋ออันนี้ได้ซะ
ละน้อย
อันนี้ได้ซะเนาะเนาะอันนี้ก็ยังอยู่ทางบ้านสกีพีนใหญ่เมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตคือเก่าพี่น้อยเนาะมื้อนี้อ่าพบพ่อกับทางบ่าวเพิ่งเคยหลายคือเก่าพี่น้องเนาะอ่าอยู่ทางบ้าน พอตู้ตะเลียชื่อเพิ่นพี่น้อยเนาะอ่าทางพ่อบุญก็ได้เข้ามาแจ้งข่าวดีทางเพิ่นไปแล้วเมื่อวานนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่าทางพ่อเพิ่นก็สิเข้ามาเก็บภาพบรรยากาศเพิ่มเติมให้พี่ให้น้องได้รับได้ชมอีกพี่น้อยเนาะบัดนี้เนาะไปติดตามชมภาพบรรยากาศทางบ้านพ่อตู้ตะเลียเพิ่นพี่น้อยเนาะได้ยินข่าวว่า ทางประตูเพิ่นม้างเฮือนใช้ค่าหนี้โทรศัพท์เนาะพี่น้องไปติดตามรับชมกันพี่น้องเอ้ย อ้าวเว้าแล้วก็พอดีพอดีพี่น้อยเนาะมาแต่ไสนี่ฮะ
โดย โอ้ยไปเอาเมาบังกระดินนี่
มาเบิ่งขี้ดินบ่
โดย
โอ้เอาเอาเอาขออนุญาตติดไม้แน่ซะเนาะ
โดย
อ่าๆเนาะโอ้ยกำลังสิขึ้นไปหาบ่ได้อยู่เฮือนบ่เมื่อกี้นี่
โดยเฮาไปเพื่อให้เด้
อืมโดยโดยไปไปซั่นพุ่นแหละพวกพ่อกันอยู่เทิงเฮือนเจ้าพุ่นแหละเนาะ
โดย
โอ้ทางขึ้นเพิ่นกับพี่น้อยเนาะอ่าพบพ่อทางน้อง
โดย
ลาน้อยพอดีสบายดีจ้าทางมาบุญและน้องลาน้อยเนาะโดยโดยโดยเนาะ
มาดอเจรจากันไปนำมาเลยนะเจ๊
เออโธ่
อันนี้บ่เจ้าของดิน
โดยแม่
แม่น
สบายดีอ้ายโดยโดยโดยเอามามามาอยู่หม้องใดดีเนาะอยู่นี่ก็ได้อะยืนอยู่นี่เอาทางประตูไปยืนนำจ้ะ
อายุวันนี้ก็ได้
เบิ่งเด้อสังกะสีเด้อน้องลาน้อยเด้อ
อืมเอาเนาะทางบ่าวบุญก็มาหาทางประตูอาเรียกเนาะก็คือทางอ้ายว่าอยากขายดินหั้นนะแต่ว่าทางประตูเพิ่นว่าอยากได้บ่อนนี้หั้นนะเนาะอ่าแต่ทางอ้ายคิดว่าแนวใดเนาะคิด
อืมจะบุ่มเนาะ โดย
น่าแต่วันนี้ได้บ่ถูกว่า
เนาะบุญติดทาก
แล้ววันนี้ตัดนาแน่
อ่า มันมันแบบมันอยู่ในแบบมันเป็นดินอยู่ในหั้นนะเวลา
โดย
อ่า
เป็นตาบอดบ่
อย่างมันเป็นดินตาบอดหั้นนะเนาะมันมีทางออกทางเข้ามัน
แม่น
บ่แคมทางหั้นนะเนาะคือทางตู้เพิ่นว่าอยากจะขอทางอ้ายอยู่บ่อนนี้แหละอ้ายคิดว่าจั่งใดแล้วว่าสิขายประมาณเท่าใดหั้นนะเนาะสิแบ่งให้เท่าใดหั้นนะ เออ
ประมาณจักเม็ดอื้อสำคัญเนาะ
ลองเบิ่ง
แต่ว่าสิแบ่งให้ได้เท่าใดเนาะอันนี้เราทาบถามเบิ่งก่อนเด้ออ้ายเด้อ
น่แต่
แม่นแม่นแม่น
เพราะว่าเราก็ยังบ่ตกลงว่าสิซื้อ
แต่แต่กีมา ไอ้ไอ้จูไปเลย
เราก็ ทางเนาะเราสบายใจเนาะแต่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นตกลงโอเคเราก็สิมามาลงกับอ้ายใหม่เนาะแล้วเราอยากรู้ว่าอ้ายสิแบ่งให้เท่าใดแบ่งให้เท่าใด ว่าก็ต้องทมนี่บ่แม่นง่ายนะนี่เนาะ
บ่บุญสิทมบ่นี่บ่
เราเราจึงถ้าว่าเราซื้อนี่เราต้องถมแล้ว
แม่น
ไปถมก็
เอามือ
เราเราสามารถกวาดดินมาได้บ่เพิ่นบ่ได้ร้ายบ่
บ่
บ่ได้ให้ดินไผดินมันเด้
อืม
แต่ว่า
อืม
สุดแล้วบ่มีไผให้แบบว่าดินเขาเจ้าเลย
เออๆๆ
อืม
ทางประตูว่าอยากได้ส่ำใดคิดว่า
มาและแม่เบิ่นลา
มัน
บ่ได้โอเค
ทางน้องหล้าน้อยเพิ่นก็มาเป็นล่ามให้อีกมื้อนี้พี่น้องเนาะ
โดย
พอเพื่อนบ้านนี้
ปลูกเรือนบ่อนนี้เนาะ
เออนี่บ้านนี้พอเพื่อน
ปลูกเรือนนี่เราเราเราบ่ไกลเสาไฟฟ้า
บ่ได้กายแล้ว
ยังยังพูด
เออ
หาเสาไฟฟ้าบ่
เออตาไฟพานะเออใช้กวัดลงอยู่ฝุ่นเลย
เอ่อ กวดจะไปถมหลุมนี้
โดย
อืม
นั่นแต่เอาตั้งอยู่เฮือนบ้านไอ้หน่อย
อ้าวบัดนี้ทางทางยาวลงบัดนี้ฮอดไสประมาณคิดว่าถามทางเจ้าของดินเพิ่นอีกว่าเพิ่นสิขายให้เราได้บ่
ยายเติมเครื่องบ้านกันนี่
หรือว่าส้นส้นน้องบ่
เอ้ยไอ้ตัวนี้
คนเท่า
เละทะเละแต่แมวน่ะมาเจ
นายจุ
เราจะขาย
ทำนี่บ่
เราจะขายแต่
เออ
เบิ่ง
นี่
แบบ
เริ่ม
มาพุ่นยาวไปพุ่นเลย
ให้ให้มัน ก็ให้ให้ยาวเราคุณ
อ๋อเริ่มยากแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะบัดนี้
แต่ว่าค่านี่ละ ยาวไปพี่เลยเด้
อืม
เนาะ
อ๋อเพิ่นอยากยาวซื่อๆ
แต่คนกวดหาเสาไฟฟ้าเนาะก็สิประมาณส่ำอ่า10กว่าเมตรเนาะฮอดนี่พี่น้องแต่ก็ยาวลูกพุ่นเนาะส่วนน้องเนาะเป็นวงระเบิดเนาะ
อ่าท่านนี้ระเบิดนี่แหละเป็นมาเป็นอะไรมันเพื่อน
อืม
อ้ายก็ยังสิอยู่บ่นี่แหละดินบ่มีบ่อยู่คือกันนี่ปันกันให้แล้วคันมันถูกต้องนะ
อ๋อ เพิ่นว่า ถ้าว่าขายได้แบ่งขายได้ฮอดแต่นี้ฮอดแต่นี้แล้วมาฮอดฮอดพู้น
เออบ่ดีนะฮะแบบดงแล้วบ่
อาชัยมาเต้เลยบอกเขาแบบตรงบอลไปเลยฮะ
เออในเตในเตในเตถูกต้อง
ไปที่หอดตรงบอลตรงบอลมันยาวดิ
บ่แม่นว่าเอาดินนี่ทุ่มตรงนี้แล้วสั้นๆแล้วก็ตั้งเฮือนมันบ่ได้เนาะเอาให้มันยาวๆทางนี้บ่ออกนี่อ้ายก็ยังอยู่นี่
บัดนี้เวลาเราถมมันก็เข้ารถแทนแล้วนี่แทนบ่ได้
เหลือครึ่งมันก็ครึ่งคุ้มบ่
แค่แล้วชมละ
ดิน
อันนี้ได้เครื่องน้องนี่เนาะ
ชมนี่ก็ลายล้าน
เอากันยังบ่พอ เอาดินแม่ลงมา
เอาดินทางเจ้าไถมาใส่ก็ได้เนาะ
ก็เป็นบ่เป็นหยังดอก
เอ อ
ใส่ก็ได้
โดย
แต่เอาถ้าได้ดินก้อนแล้วเอาแทกเลยก็ได้อืมเอาลองให้มันงามมาลง
เอาบาดนี้เนาะอ่าเรารู้หน้าที่ว่าสิขายแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะ
เอออันนี้ก็กว้างกว่านะกว้างกว่าตัวนั้น
เออ แม่นแม่นตรงไปทางนั้น
แต่แต่ไม้นี่บ่
แม่นแต่ไม้
แต่ไม้นี่แต่ฮอตฮอตฮอตควยนี่
ฮอดสวนน้องพู้น สวนน้อง
ควยเฮานี่
สวนน้องพู้น
คนลองพุ่น
อืมแทกเอาจะน้อยก็แทกเอาให้มันยาวมันก็มีหน้าที่คือกัน
อืม โดย
เอาเอาสบายดีสบายดีเนาะ
สบายดีสบายดี
โอ้ย
เออ
อันนี้อันนี้คุมระเบิดว่าไอ้ายนี่
แม่นแม่น
โดยคุมระเบิดแล้ว
โธ่
เราดีใจแล้วมื้อนั้น
ใหญ่
โดย
น้ำตาไหลเกือบว่า
บ่
เออ
บ่ได้
เอออืมพี่น้องไงเนาะเออพากันมาเบิ่งบ่มาเบิ่งอันอันเรื่องที่เรื่องดินให้เรานี่บ่
โดย อ่ามาทาบทามเบิ่งเบิ่งก่อนเนาะว่าเจ้าของดินเพิ่นนี่สิมีแบ่งให้ส่ำใดแล้วก็ในราคาเท่าใด
อันนั้นอันนั้นบ่เจ้าของดินเพิ่นนั่น
แม่น
โดย
โอ
เพราะว่าอยู่บ่อนนั้นน่ะนี่พาเบิ่งอยู่บ่อนเก่า
้ พาไปไปเบิ่งหมองเพิ่นซักลักไว้พุ่นเนาะสบายดีเด้ออัน
โดย
อันพอเด้อ
โดย
จื้อเขาได้อยู่บ่ได้อยู่เนาะ
โดย
ไปเนาะแขวอันไปเที่ยวเลยเนาะแขวเนาะ
ไป โดยโอ้ย
โอ้ย
ไปกับผู้ชาว
ไปกับผู้สาว
โดย
พี่น้องก็จนล้มลีแล้วนี่เนาะเอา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 นี่ไว้ก่อนเอานี่ไว้ก่อนเอาเอานี่มาฝากเด้อ
โอ้ย โอ้ย โดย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 
เออของจากแม่ใจดีเพิ่นอยู่ต่างประเทศพุ่นแหละ
โดย โดย
โอ้เนาะนาฬิกางามแท้นี่ให้เอาให้
โอ้ย
แม่นผมหลายเติบอยู่
ไปทำงานเลยอยู่นี่ก็ให้ฮอดโมงก็ไม่ฮู้จักกับปัดอยู่นี่โมงทามไปเฮ็ดแล้วจักโมงอ้าวเจ้าทามโมงนี่เด้
เออเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเนาะไปเบิ่งที่เบิ่งดินก่อนบัดนี้เออเนาะพี่น้องเอ้ย
เออโดย โดย
เออ
บัดนี้ทางอ้ายคิดว่าประมาณสิขายให้ส่ำใดเนาะ
และเนี่ยเจ๊ไปเสียไป
แพงแล้ว
คิดว่าเพราะว่าตัวเก่าส่ำนี้น่ะอ่าประมาณสิบสองคูณสิบสองนะนี่เนาะ
แม่น
ว่าตัวนี้น่ะ
นี่ นี่มันกว่า
มันก็กว้างกว่าเนาะ
คุณบ่ฮอดเสาไฟฟ้าตัวนั้นบ่
บ่ฮอดไอ้
โอ้แม่นแล้ว
อันนี้ฮอดนี่หม้องลักราวรั้วราวราว
ให้มันยาว
เพิ่นขายครึ่งหลุม
ตากผ้า
อ้ายก็อยู่คือกันแล้วบ่มีดินอยู่คือกันแหละ
อะนะ
เออ
เออ
หม้องราวตากผ้ากับเสาไฟฟ้านี่
แม่น
อันนี้
มาจากนั้นมานี้เนาะ
แล้วก็ลงฮอดสุดหนองเนาะ
สุดหนองพุ่นอ้าวไปสิเอาดินมาใส่ถมบาดนี่เนาะเบิดนี่ยังบ่เต็มเลยนี่
ผมหลายเติบอยู่เด้
เออ
บ่ดอกเด่น
เพิ่นว่าถ้าว่าบ่นั้นก็เอาดินเลากวดมาใส่ก็ได้เพิ่นว่า
ไถมาแต่พุ่นลงมาก็ได้เนาะ
แม่นได้
ก็ก็แล้วแต่คำว่านั่นเฮาไทยแต่พี่มันก็สิละลายเติบอยู่แล้วแต่ว่านั่นมันดันลงมาเติบสิ
โดย
เต็มนี่ก็งามบัดยังได้นี่เนาะ
แม่น บัดนี้ในเรื่องราคงราคานี่ต้องไปถามครอบครัวก่อนบ่หรือว่าจั่งใดอ้าย
อ๋ออ้ายว่า
โดยในประมาณราคาเท่าใดเพราะว่าเราก็สิได้ให้ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นได้รู้นำกันเนาะ
โดย
เราก็สิให้เพิ่นตัดสินใจนำกัน FC นำกันนั่นแหละเนาะจากตัวเดิม
ตัดสินใจหยัง
คันบ่อยากได้ฮอดพุ่นก็บ่แพงปานใดดอกคือซอยลาวเนาะ
อยู่หั้น โดย
เนาะว่ากกมะขามนี่
โดย
โตนี่ก็บ่แพงปานใด
อืม
คือซอยลาวอยู่
ฮอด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 ไสฮอดกกมะขามอยู่บ่
เออแม่นๆ
ต้นมะขามน้อยพอดีครึ่งเงาอีกเนาะ
กันได้เนาะ
มันก็พอดีกระเทินเด้เนาะพอดีถม
ครึ่งหนอง
อ่า
ถมกระเบื้องหนึงเท่านั้นแหละ
อาคือว่าให้มันสุดเลยอ้ายสุดหนองเลยเพราะว่าการเวลาเราเอาดินถมแล้วมันสิถมครึ่งหนึ่งมันก็บ่ได้คันสิถมก็ถมเบิดหนองหั้นน่ะเนาะ
ว่าสิถมนี่มันมันต้องเบิดอยู่แล้วคำว่าถมคำว่าถมเครื่องเดียวเนี่ยบ่ได้ดอกมันพอดีเจินซื่อๆเนาะลองเว้าเบิ่งถ้าว่าเบิดนองพุ่นขึ้นมาพี่นะมันสิเบิดเพิ่นสิเอาเท่าใดหั้นน่ะเนาะ
เนี่ยแค่ที่บายเนี่ยไม่ได้ยัง
ราคาก็แพงแล้วประมาณนั้นน่ะคนฮอดพุ่นละ40
สี่สิบ
แพง
สี่สิบล้าน
แม่นแพงเด่นมันมันแกนทางเนี่ยมันต่างกัน
อืม
คันมาค่านี้มันบ่ฮอดดอกคันค่านี้ค่าประกวยซอยลาวอยู่
อืม
หายใจออกหายใจเข้า
แม่น
อืม
บ่
แพงเนาะ
ได้เออแม่น
แพงเติบเลย
มันนี่มัน
สี่สิบล้าน
แคมทาง โอ้ยเอาอยู่บ้านเฮาจะขายอยู่นี่ก็หลายเติบคือกันเด้ก็ขายได้ละลง
แต่แต่หม่องนึงได้สมองเพิ่นซักลักมานี่เด้
เก้าล้าน
เก้าล้าน
อืม
แต่ว่ามันเป็น
อยู่ในป่ามันเนาะดินตาบอด
ป่ามัน มันเป็นดินตาบอดเนาะก็เลยแบบ
อืมอันนั้นบ่สักหลัก
จงทางให้อยู่ติก็ว่านั่นก็เนาะจงทางเข้าให้อยู่ติ
แม่
ว่าอยู่ก็
โลกไทยอยู่
เออคำบ่จงมันก็เป็นบ้านบ่ได้แล้วเว้าเนาะ
แม่
มันก็ต้องเฮ็ดทางเข้ามาบ้านนี้
อืม
เพราะว่าสิเอาอยู่นี่ก็นะคืออยู่ตัวนี้เนาะเก้าล้านตัวนี้มันก็อยากหนักอยู่มัน
เออตอนนั้นถึกแล้วเราล้าน
สิไปจ้างรถ
ทางเราเราสิซอยให้
รถมาถมนี่ก็บ่แม่นง่ายเด้นี่เนาะ
เราล้าน
อืม
เออนะครับ7-8ล้านจักสิเต็มหรือบ่
ถมนี่บ่แม่นง่ายเดะรถมาถมจ้างแพงเติบ อา
นี่อาศัยน้องหล้าน้อยขึ้นมา
ลองเบิ่งพี่น้องเนาะ
อ่าเฮ็ดลาบให้
รถตู้ว่าสี่สิบล้าน
สี่สิบล้านประหารใจ
เอาหัวละบาดนี้เนาะ
โดย
อ่า
แล้วเพิ่นจะเอาสามสิบล้าน
สี่สิบ
สี่สิบ
อืมมันแคมทางเหรอ
เอานี่เอาจากไอ้ข้างทางนี้แต่ว่าเอา คันบ่มีกระดินกวาดเนี่ย เอาแต่กระดินมันก็
อืมแพงบ่ตู้
เออแพง
เฮ็ดเรือนได้เป็นหลังเลยได้สี่สิบล้านเฮ็ดเรือนได้หลังหนึ่งเลย
หลัก
สี่สิบล้านตีเป็นเงินบาทก็
ห้าหมื่นหกหมื่น
หกหมื่นบาทเนาะเดี๋ยวไปอันทางเมียเพิ่นพี่น้อยเนาะโดยโดยสบายดีจ้ะจ้ะ <laughs> อันนี้ทางเมียพ่อตู้อาเรียเพิ่นพี่น้อยเนาะ
มาอันนั้นเด้ใช้หนี้เขาได้ลูกเราเป็นหนี้เด้
อืม
เป็นหนี้
เออเพิ่นเป็นหนี้เลยอันเพิ่นมาม้างเอา
แม่น
พากระจงกระจาดไปเบิดมื้อนั้นเนาะ
เราขายมาเนี่ยสองแสน
อืม
อะเด็กน้อยก็หลายส่ำบัดนี้พี่น้องเด็กน้อยแก่นขนาดเนาะเฮือนหลังนี้เนาะ
ข้อยก็อยากมาเบิ่งคันถ่ายคลิปเบือนหลังนี้
เออ เออ <laughs> อันนั้นบ่เสียงเพิ่นแก่นั่นมาให้เนาะ
แม่น
แก่ผ้ากระจาดมาให้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเออม้างมื้อนั้นเห็นอัดกระหม่อมเบิดอันนั้นแต่ว่ามุ่นเบิดเพิ่นมาม้างเอาค่าหนี้เราว่าซั่นเนาะ
แม่นรอบรอบก่อนไม่ยังอันนี้ก็บ่เสี่ยงซื้อให้ตะปูแต่เก่าเราเอาอันนี้มามัด
เท่าไดก็ลองหน่อย
โอ
อืม้เอาติ้วไม้มัดเอา
มัด แม่น อีเทิงก็คือกันแล้วเอาอันนี้ติวหมด
อืมอืม
อะเนาะหลายผู้หลายคนก็ให้ความสนใจหลายหลายในเพจนี่เนาะอยากให้เราไล่ที่เป็นของ
แม่น
โดย
ตัวเองว่าซั่นพี่น้องอันนี้แหละมุ่งรักเพิ่นพุทธนี่
มัน
เที่ยวมานี่
ก็บ่ได้กว้างปานใด
เนาะลมพอดีลมเพื่อนประมาณ5คูณ4นี่ได้อยู่เพื่อนนะเออบ่ได้กว้างปานใดแต่ว่าเก้าล้านแต่ว่ามันมีนั่นตันทางบัดนี้เนาะมันเป็นที่แบบว่าหลายคู่หลายคนก็ว่าที่ตาบอดเป็นที่ที่ว่าทางบ่ลองบ่มีทางเที่ยวว่าซั่นนะเพิ่นก็บ่อยากแนะนำให้เฮาว่าซั่น
อืม
เนาะ
เนาะ
แต่ว่าเนาะว่าสิเอาตัวนี้ก็ฟาดเนาะพี่น้อง
ตัวนี้แพงกว่า
40ล้านเราอะและหอบนองพุ่นออกทางทุก
ขายแต่น้องอันนี้เนาะขายแต่
ติดริมถนนเลยเนาะ
อืม
คุมบอล
คุมลูกโบมเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะโทษข่อยว่านึกว่าเพิ่นขุดเพิ่นหยังเอาแล้วบ่แม่นเนาะ
เป็นคุ้มลูกระเบิดอะไรนี่บ่นี่
น้องก็บ่ฮู้คือกัน
อืมเป็นคุมระเบิดเราอะเนาะคุมลูกบูมแตกหั้นนะพี่น้องเนาะโอ้ยามฝนก็มีน้ำอยู่ในนี่
อืม
แม่นมีน้ำ
แต่ก่อนเรา ตักน้ำในนี่กินว่าแต่ก่อนน่ะนะ
แม่น แต่ก็เอาน้ำท่วมแต่มันมีมันตักเราก็ตักกินเลย กินน้ำห้วยแบบน้ำห้วยมันขึ้นฮอดพีเด้
เออ เออ
อืมน้ำคือน้ำห้วยขึ้นมาหลายบ่น้องล่ะ
แม่นหลายแต่บ่อนเราตั้งเฮือนมันบ่ฮอด
อืมอืมๆๆ
นี่แหละเนาะมันสิขึ้นมานี่เนาะ วิวทิวทัศน์เนาะถ้าได้หม้องนี้ก็งามเด้อเฮือนเรานี่พี่น้องเอ้ย
แม่นหม้องนี้ก็งาม
เออตั้งคกอยู่นี่ก็เดียวลงสว่างเสวยลงทุ่งไร่ทุ่งนาทางพุ่นก็เป็นเฮือนของน้องหล้าน้อยเพิ่นเนาะกันได้เห็นหลังคาอยู่เอ่อน้ำห้วยอันที่เราเลาะลงไปเบิ่งมื้อนั้นพี่น้องเอ้ยงาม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 ครับวิววิวงามหลาย อาจักโมงเมื่อคืนนี่ปิด
สิบโมงสิบเอ็ดโมงน้องน้ำมาเล่นน้ำเด้
อืม
ก็เลยแอนกันลม
อืม
อืมๆ
กันแบบดนเทือนแต่ลิ้นนำกันเด้
อืม
เออเนาะ
มื้อนี้ยังบ่ได้เข้าไปแวะเวียนหาน้องน้ำบ่
เอา
ยังเรายังแชตบอกว่าให้ไปกินตำมักแตงเทือนแล้วแต่น้องยังบ่ทันไป
อืม อืมโดยๆเนาะ
ไปดินนำเลานี่เด้อเลาเหงาเด้อพี่น้องเอ้ย
โดย
โดย
พ่อแม่ไปเฮ็ดเวียกเบิดมื้อนี้เหงา
อืมนั่นแหละเราแชตหาน้องแต่เช้าเพราะว่าสิเอาไว้ตำมักแตงให้กินเด้อจักหน่อยมาตำเด้อ
เอ่อเศร้าอยู่ เออ
อืม
เลาแม่นเลาเศร้าเรื่องย้านบ่มีแนวกินให้คนบ่หรือว่าแนวใดเนาะ
อืม
น้องก็บ่ค่อยรู้คือกันเนาะเรื่องครอบครัวของเขา
น้องเพิ่นบ่ได้เว้าหยังสิฟังบ่เมื่อคืน
ก็เว้าอยู่แต่น้องบ่อยากเล่าเรื่องส่วนตัวของเขาเด้
อืมโดยๆเนาะ
เรื่องครอบครัวเลาบ่
อือ
เออเอาๆเรื่องครอบครัวเพิ่นก็บ่อ่าบ่ก้าวก่ายได้กันพวกเราก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ
โดย
เอ่อแนวช่วยได้ก็ช่วย
แม่น
อ่าเรื่องนั้นก็มีแต่ให้เพิ่นลมค่อยลมค่อยเว้าค่อยจาเอาเองเนาะเดี๋ยวมันสิผิดกันเนาะ
แม่น
<laughs> แล้วครอบครัวใหญ่พี่น้องเอ้ยหลายคนเนาะ
แม่นหลาย
เอ่อ
โดย
คนครอบครัว
หลายคนเพื่อนเรา
ฮอดฮอด 10 ปลายครอบครัวบ่จัก
อ้ายใหญ่อ้ายน้อย เอ่อน้องอีก
ปลายคนบ่อืม
อืมมีแต่ผู้ชายผู้หญิงสอง
อืม เนาะ
ส่วนหลายนี่เรือนชานแล้วแต่ก็ผู้หญิงนี่ก็สิบ่ได้ค่อยได้อยู่ดอกเนาะ
ต้อง แม่น
ก็สิพู้นแหละถ้ามีครอบมีครัวก็ย้าย
บ่รู้ว่าผู้ใดสิเป็นสุดเอื้อนหลังนั้น
เนาะอา
อืม
สิเป็นของผู้ใดเดพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
เอาจั่งใดก็เรื่องของผู้เพิ่นเนาะ
แม่น
ไปเข้าห่มซะน้องมันร้อนแดดเดะนี่โอ๊ยเนาะ
อืม
เออไปๆพู้นน่ะอันเข้าห่มก่อนทางบ่บุญเพิ่นเอิ้นมาให้แปลให้พี่น้องเอ้ย
โดย
เนาะล่ามแปลล่าม
ใจดีเพิ่นอยู่พี่น้องเนาะอยู่เพราะว่าย้อนบ่มีเราก็เนาะแต่ว่าเพิ่นก็ใจบุญใจดีให้ทางพ่อลุงอาเรียกอยู่เนาะ อาจจะได้ขอบใจหลายเด้อขอโทษหลายๆเนาะ
จ้ะจ้ะเอา
รบกวนพี่น้องเนาะโดยๆๆ
ขอบมุกขอบใจเจ้า
เอามีแต่นั้นน่ะเด้อประตูเด้อเป็นจั่งใดก็เราปรึกษาทีมงานอีกเทื่อหนึ่งแล้วก็เราก็สิมาหาอีกเทื่อหนึ่งเด้อจั่งใดก็สู้ๆเนาะอ่า
เยี่ยมแล้วอะ
นี่น้องไงเนาะ
เออ
โดย
ไปจ้ะมื้อหน้าเรามาเยี่ยมใหม่เนาะ
โดย
สบายดีเนาะ
มาดีมันโชคอันมันไปเจ็บเจ็บใส่เด้อ
โดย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  สู้ๆเด้อโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อืม
จักโมงล่ะจักโมง
โอ้ยจะทำมอง
สามโมง
ใส่มุ้งซื่อๆจักมุ้ง
เออว่าอยู่หั่น
มองไงมองไม่ได้ถือเคยได้ปะอยู่ดีละ
บ่มุงมุ
โอ้ยโมงโอ้ยไปอยู่
แม่นผู้ใดซื้อให้เราโมงนี่
ให้ซื้อให้เรานี่ ให้ซื้อให้ให้เอาให้
เจ้า
ถือเองแล้ว
ซื้อเจ้าซื้อเองบ่
โดยไปทำงานได้ตัวหนึ่งนี่แล้ว
แต่ว่าแต่ว่า เป็น
ก็เป็น
ต้องต้องบ่ต้องถามเจ้าโมงเนาะต้องถามมุงเนาะ
โดย ไทยคัดเท
เวลาเพิ่นถามกันจักโมงอ้ายเพิ่นเบิ่งรถอันนี้
เบิ่งรถอันนี้
สบายเขาถามเด้เขาเห็นในป่าแล้วจักโมงแล้วเอาเบิ่งเอง
เออ อืม
ให้ให้เราเขาเบิ่ง
พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
ให้
เออพาลูกพาเต้ากินข้าวกินน้ำซะซะเด้ออ่ามื้อนี้อันถุงยังชีพถุงหนึงนั่นเป็นของทาง
อืม เรื่อง เอา
โดย
แม่กับพ่อใจดีเพิ่นเด้อ
ให้ทางลุงเพิ่นได้อารมณ์ก่อน
โดย
เนาะเอาอันขอบมุกขอบใจเพิ่นแน่นี่เพิ่นเบิ่งอยู่เจ้าอยู่นี่
พี่น้องเนาะ ขอบใจเด้อน้องหลาน้อยเด้อ
โดยขอบใจเด้อเอาเอาเอากันทางเด้อไปตลอดปลอดภัย
เด้อเด้อเด้อ เด้อแม่เด้อ
เออซั่นล่ะว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
อยู่ดีมีแรง
โดย
เอาลุ้นกันเนาะว่าสิได้บ่ที่ทางเจ้าเนาะ
โดย
เออทางบ่เสียงเพิ่นก็มาแจ้งข่าวแล้วเนาะมื้อนั้นเนาะ
โดย
เออมักอยู่บ่สมุงทางหลังเพิ่นมักอยู่บ่
เออก็บ่มีมักเอ้ยกันบ่มีดินอยู่
อ๋อเนาะ
แล้วเราคิดเฮาเฮาอยากอยู่บ้านนี้ อยู่สำบายแค่รถไปรถมา
เพราะว่ามันได้แนมรถแนมล่างเนาะ
โดย
เออ
ว่ามีใครอยู่บ้านนี้
อยู่ของคนมันว่าสีหมู่สิตันทางนะบัดนี้เนาะ
เออบ่มีเอออ่ะแต่ก็หักคนโสดตาบอดนี่อยู่ได้
เออเฮ็ดได้เสียพี่น้องเลยเนาะมันว่าแพงซ้ำอยู่พุ่นเนาะลามออกมาพี่มันเกือบจะ40ล้านพุ่นแล้วอ่ะพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
แต่ว่ามันก็ใกล้ทางเนาะทางได้เก้าเลยนี่พี่น้องเอ้ยอนาคตก็ค้าขายง่ายมือก็ได้ว่าสิซะเนาะเนียมผู้เนียมคนสบายเนาะ
เนาะ
จังไดก็ค่อยเว้ากันจากัน
เฮาก็สิขอตัวลาทั้งพ่อตู้กับแม่ตู้เพิ่นก่อนแหละพี่น้องเนาะ
ลมกันก่อนเนาะ
โดย
ไปเฮาก็ทั้งสิขอเดินทางต่อก่อนพี่น้องเนาะเอาเป็นว่าสบายดีทางพ่อตู้อาเลียเนาะทางตู้แม่ชื่ออะไรก็
โดยก่อน
เรียน
ตาเลียน
โดย
อ่า
ตะเลียน
เรียก
อาเลียอาเลียบ่พ่อตู้
อาเรียกอาเรียก
อาเรียก
อาเลียก
เออ
อาเลียกอาเลียก
เรียก
เรียก
เอออาเรียก
อ๋ออาเลียก
เรียก
อาแลก
อะไรก่อนน้องล่ะ
เรียก
อาเลียก
ตะเลียนตะเลียน
อาเรียกเออ
อาเรียก
อาเลียก
บ่เสียงเอิ้นเราอะเรียกบ่แม่น
อาเลียกับอันยังก็อันนี้
เออ
ตะเลียน
ตาเลียน
เรียน
ตะเลียน
อาเลียตาเลียนเนาะ
ซื้อยาก
เออ
อ๋ออันนี้ได้ซะ
ตะเลียนอาเรียก
ละน้อย
อันนี้ได้ซะ
อาเรียกตะเลียน
ซื้อหยังอันนี้
กัด
ลูกลูกเพิ่นบ่นี่
ลูกเต้าอยู่นำกันหมดบ่มื้อนี้
แม่น
เพิ่นเพิ่นผู้นี้บ่เฮ็ดโทรศัพท์เพิ่นแตก
บ่ผู้อ้าย
อืมผู้อ้ายผู้เนาะ
โดย
อ่าทางเราก็ขอขอบมกขอบใจทางน้อง
เนาะ
ลาน้อยที่มาอาสาเป็น
เอาดีใจนำเด้อเนาะ
อ่า
โอ้ย
อ่าที่เพิ่นมาแจ้งข่าวข่าวหยังกะเนาะได้ส่ำใดก็เอาเนาะ
เป็นล่ามให้พี่น้องเนาะอ่า อ่าขอมกขอบใจทางน้องลาน้อยหลายๆเนาะ
จักสิเอิ้นพ่อจักสิเอิ้น
เอาเอาเป็นว่าสบายดีเด้อน้องลาน้อยเนาะ
ตู้จักสิเอิ้นลุง เอิ้นเอิ้น
โดยโดยโดยเนาะ
เออมีข้าวเรียกก็ได้
โอ้ แดดส่องตาพี่น้อยเนาะลูกเต้าเพิ่นก็แซวแซวอยู่เนาะสรุปแล้วลูกเพิ่นนี่จักคนเด้นี่เนาะ
เอิ้นอ้ายอเล็กเนาะ เนาะ
เออไปเล่นผู้ชาว
เขียนยังบ่แล้วอยู่แขวปลิ้นผู้สาวทางนั้นเนาะ
ดีแล้ว
อ่ะแต่ก็ยังดีเนี่ยเนาะอันเป็นน้ำประปาเพิ่นเองบ่เนาะอันเนาะโอ้เออน้ำไหลอยู่พี่น้องเนาะอืมๆเอ้าสำหรับคลิปนี้ลาแล้วพี่น้องเนาะพอกันคลิปหน้าเอาเป็นว่าสบายดีพี่น้องเนาะลุ้นกันต่อไปว่าสิได้หรือจะได้พี่น้องเนาะ
ใจเด้อพ่อแสน